มันก็เย็น
สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ ยามเช้าพฤหัสบดีที่ 7 ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาทานข้าวมันไก่ทอดฮะ ที่ร้านนี้มีความพิเศษก็คือ อ่าหนังสือมีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐให้อ่านนะครับ ถ้ามีเสียงเข้าอะไรนิดนึงก็ขออภัยแฟนรายการด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ถนนมาก อ่านหนังสือพิมพ์มันก็ได้ฟีลอีกแบบนึงฮะ ผมขอเริ่มจากพาดหัวข่าวก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ ชิงนายกต่อป้อมดันตู่กลบพลังประชารัฐแล้ว โวสบายใจสี่กรมคืนประชาธิปัตย์วินทิ้ง ก้าวไกลตั้งพรรคเองสส รีดห้าล้านขู่ฟ้องปชปประวิตรบอกสบายใจนะฮะคืนสี่กรม ให้ ประชาธิปัตย์ การันตีพลังประชารัฐไม่มีปัญหายันนายกธรรมนัสเข้าใจกันดีไร้ความขัดแย้ง แอนอกชงเองประยุทธ์ชิงอีกสมัยไม่สนสุประกาศ สุชาติประกาศตีจาก
เดินม็อกเดินแม็กแถวนี้แหละ
ด้านบนก็ขับไล่เผด็จการนะครับขับไล่เผด็จการรำลึกสี่ห้าปี หก ตุลาถามหาตัวการ ร่วมงานคือ ร่วมงานคือคักนักการเมือง แกนนำม็อบ นักศึกษาแห่ งาน สี่สิบห้า ปี หก ตุลา อันนี้น่าจะเป็นคอนเสิร์ตตอนเย็นนะ คอนเสิร์ตตอนเย็นนะฮะคุณ คุณลูกนัด ขึ้นโชว์เวทีนี้ข้างหลังนี่เป็นคณะนิติศาสตร์ครับ คือเมื่อวานนี้ผมก็ ไปด้วยนะฮะ
ที่เด็ดแนวหนังอันนึงใส่สองอย่าง
โอเค ไปไปแต่ว่าผมกลับก่อน ผมกลับก่อนนะฮะ ผมกลับก่อนรำลึก หก ตุลาครับ มวลชนร่วมฟังแสดงดนตรีในงานรำลึก สี่สิบห้า ปี หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า บริเวณศูนย์ประติมากรรมประวัติศาสตร์ หน้าหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ จัดเพื่อรำลึกถึงวีรชนบาดเจ็บที่บาดเจ็บและเสียชีวิตใน หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ มีกลุ่มนักการเมือง นักศึกษาและคนหนุ่มสาวร่วมงานตั้งเป้า หาคนเอาผิดไปขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศครับ ด้านบนตรงนี้ก็ฉีดวัคซีนเด็กนะครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสาธารณสุข ตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีศึกษานะครับกนกวรรณวิลาวัลย์เยี่ยมชมการฉีดไฟเซอร์ วัคซีนไฟเซอร์ให้เด็กนักเรียนที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีนะครับ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันก่อนเปิดเรียนครับ เร่งตรวจเชิงรุก สกัดโควิดภาคใต้นะฮะ โต้ส่งวัคซีนให้น้อยรัฐมนตรีศึกษา โนรัฐมนตรีสาธารณสุข ไปดูฉีดนักเรียนนะครับ เก็บศพ โทษฮะ ทนายความ ลมควันเสียชีวิตโอ้โหมาดูน้ำท่วมหน่อย ติดเกาะขาดน้ำดื่มนะครับชุมแสงระทมวอนช่วยเหลือคนอยู่ท้ายเขื่อนช้ำเป็นตาแดงน้ำกัดเท้านกกระยางโนนกกระทาตายแสนแสนตัวนะครับ โอ้โหนี่น้ำท่วมขึ้นเกือบชั้นสองเลยนะครับ ส่งถึงบ้าน เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างโรจนธรรมนะครับนำน้ำดื่มไปแจกจ่ายชาวบ้านท้ายคุ้งตำบลวังแดงอำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่ถูกน้ำท่วมเรียกว่า สูงมิดหัวเลยนะฮะ หนึ่งเก้าหนุ่มโชว์ฟอร์มจับรายใหญ่แก๊งยานรกมูลค่าสองร้อยล้าน ดี อี เอส นะ ดี อี เอส ก็คือกระทรวงดิจิทัลนะครับ ลุยเชือดหลอกออนไลน์ตุนหลายพันรายกู้เงินซื้อของนะครับ เปิดสายด่วนหนึ่งสองหนึ่งสอง ชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะครับรัฐมนตรี ดี เอส หารือกับตำรวจนะครับแพลตฟอร์ม และแพลตฟอร์มออนไลน์ใหญ่ครับปราบปรามแก๊งมิจฉาชีพออนไลน์ อันนี้เป็นยา import ฮะยา import จากประเทศเพื่อนบ้าน นี่คือหน้าหนึ่งนะครับมาดู มาดูหน้าสองนะครับมาดูหน้าสอง สาขาเคมี ราชบัณฑิตราชบัณฑิตสภาด้านวิทยาศาสตร์แห่งประเทศสวีเดนนะครับ ประกาศมอบรางวัล โนเบลสาขาเคมีให้กับเบนจามินลิสและเดวิดแม็ก แม็กมิลานนะฮะซึ่ง สำหรับผลงานพัฒนาอินทรีย์แบบไม่สมการเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาใหม่ สามารถต่อยอดได้ สูตรคิดค้นยาใหม่ๆก็คุณเบนจามิน Professor เบนจามินก็นู่นนะครับอยู่เยอรมันนะครับแล้วก็เดวิดแม็กมิลแลนนี่ก็ เกิดที่อังกฤษนะครับแล้วก็สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยปรินสตันสหรัฐนะ อันนี้อะไรอ่ะ เปริซิลดาราสาวรัสเซีย เดินทางถึงสถานีอวกาศนะครับเตรียมถ่ายทำภาพยนตร์ให้รัสเซียกลายเป็นประเทศแรกที่ถ่ายหนังบนอวกาศโอ้นี่ก็น่าสนใจนะ ไต้หวันพร้อมเพรียงไต้หวันพร้อมเพรียงนะครับ กองทัพไต้หวันฝึกซ้อมเดินพาเหรดสวนสนามฉลองวันชาติ สิบ ตุลา ขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมไต้หวันแสดงความกังวลความสัมพันธ์จีนไต้หวันตึงเครียดสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีนะครับและ จีน จะมีขีดความสามารถในการส่งกำลังยึดไต้หวันภายในปีหก สองห้าหกแปด ต้องเคลียร์ให้หมดจดนะฮะต้องเคลียร์ให้หมดจดอันนี้ อันนี้ก็วิกฤต วิกฤตน้ำท่วม ศรัทธาอารมณ์นะเสียไทยรัฐ หยอกเล่นนะตบหัวบอดี้การ์ดนะประยุทธ์จันทร์โอชาหยอกเล่น ห้ามบอกนะว่าผมคือใคร คุณธรรมนัสไปแจก ที่บางบานนะฮะขนขนของไปด้วยไม่รู้ เล่นกับอารมณ์ชาวบ้านนะฮะ เล่นกับอารมณ์ชาวบ้านประยุทธ์ออกไปนี่ฮะ ดูหน้าในนะฮะ ดีใจเด็กไทยฉีดวัคซีนพรึบนะฮะ โควิดเอาสมองทำให้สมองหดเป็นคนแก่ สมดุลราคาน้ำมันนะ เร่งตรวจเชิงรุกเร่งตรวจเชิงรุก ขับไล่เผด็จการติดเกาะ น้ำท่วมนี้เรื่องน้ำท่วม เบตงเขาบอกว่าเบตงสถานการณ์โควิดวิกฤตนะฮะ ยามู นูพิลาเวียให้ผลดี ทนายหนี้พอกลมฆ่าตัวตาย เออหน้ากีฬาฮะดูหน้ากีฬาหน่อยเออเด็กๆเล่นเทนนิส เก่ง นี่เด็กน้องนิชาภาวงศ์วานิชขจรนะครับชนะรีนะฮิกาชิสองเซตนะครับนี่
เฮียหนูยื่นไปนี่เลยนะคะเฮีย
เทนนิสไม่เกินแปดปีฮะ
เฮียทางลัดเลยนี่นะคะ
เครื่องสกัดหอมเครื่องสกัดหอมระเหย
คุณน้องเดี๋ยวทำทางนี้ก่อนนะสักครู่สามหก
ไม่เป็นไรครับสบายสบายฮะ
หิวหรือเปล่าไม่รู้
ไม่เป็นไรพี่สบาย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  อ่ามาดู น้ำท่วมนี้หน่อย นะฮะบรรเทาทุกข์ประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วม ถุงพระราชทานฮะ อันนี้ศาลรัฐธรรมนูญเก่านี่ศาลรัฐธรรมนูญเก่านี่พระในหลวงรอสิบก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นุรักษ์มาประณีต องคมนตรีนะครับร่วมกับมูลที่ราชประชานุเคราะห์อัญเชิญถุงพระราชทานนะครับไปแจกนู่นนะฮะบรรเทาความเดือดร้อนที่สิงห์บุรี เมื่อวานนี้ อนุชานาคาสายตรวจน้ำท่วมนะครับที่ชัยนาทครับ แล้วก็ตัวแทนรัฐมนตรีแรงงานก็ตรวจนู่นนะครับอยุธยา มอบอาหารนะครับ พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตผู้บัญชาการภาคหนึ่งแต่ตำรวจ จิตอาสา วัดแคนอกนนทบุรีนี่ใกล้ๆที่ผมอยู่นะ นี่ตำรวจช่วยนะครับ ชุดบรรเทาสาธารณภัยกองตำรวจน้ำนะครับ ช่วยผู้ประสบน้ำท่วมที่สิงห์บุรีครับโอ้โหเยอะเหมือนกันนะสิงห์บุรีนี่เยอะเหมือนกันนะฮะ มนตรีลังกาพินในอำเภอสามโคกปทุมธานีนะครับนี่ น้ำท่วมห้าสิบเมตรฮะสามโคก บ้านโคสระบุรีครับเก็บเต็นท์ที่พักหนีน้ำท่วมเออมาอีกละ นี่ท่วมบ้านเรือนที่ชัยยาอ่างทองครับ ด้านบนนี้น้ำท่วมนะครับด้านล่างก็จะเป็นป้องกันโควิด สิบเก้า อันนี้ก็ฉีดที่สิงห์บุรีนะฮะอันนี้ฉีดนักเรียนที่สุพรรณ ฉีดไฟเซอร์นะครับโรงเรียนกีฬาหกร้อยเจ็ดคน เปิดเทอมนี้ฉีด ฉีดกำลังใจทีมแพทย์นักเรียนฉีดไฟเซอร์นะฮะ ปราจีนบุรี นี่ฉีดซิโนฟาร์มโรงพยาบาลนครนายกนะฮะ อันนี้ที่สระแก้วฮะ สระแก้วเข็มสองนะฮะฉีดผู้สูงอายุ อันนี้สร้างภูมิที่บ้านหมี่ลพบุรีครับ นี่ฉีดไฟเซอร์ให้นักเรียนนะฮะสมุทรสาคร วัคซีนพระราชทานฮะซีโนฟาร์ม ซีโนฟาร์มนะฮะ ที่ชัยนาท ปลอดภัยนะครับนี่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีสร้างภูมิคุ้มกันนี้คุณอนุทินไปที่ ที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีครับฉีดนักเรียนเหมือนกันนะฮะ ครับก็นี่คือไทยรัฐนะฮะเป็นรายการไทยรัฐไทยรัฐ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับขออภัยที่เสียง นิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ถนน ขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยครับพฤหัสบดีที่ 7 ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ